เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยพี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยวันนี้เนี่ยทางสบส ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบ การระบาดโควิด สิบเก้า นะครับเขาได้มีมติเห็นชอบในการเพิ่มเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกสามเดือนนะครับในรายละเอียดเนี่ยนะครับเขาจะเพิ่มเงินให้อีกคนละห้าร้อยบาทต่อเดือนเป็นเวลาสามเดือนนะครับตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมนี้นะครับโดยคนที่เคยได้รับสองร้อยบาทเนี่ยก็จะได้รับเป็นเดือนละเจ็ดร้อยบาทนะครับและคนที่เคยได้รับสามร้อยบาทจะได้เป็นเดือนละแปดร้อยบาทโดยปัจจุบันนี้นะครับก็มีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยประมาณสิบสี่ล้านคนตรงนี้นะครับก็เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้พี่น้องประชาชนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะได้รับเงินเพิ่มอีกคนละห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับคนได้สองร้อยจะได้เป็นเจ็ดร้อยต่อเดือนคนได้สามร้อยจะได้เป็นแปดร้อยบาทต่อเดือนนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ